ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาว่าตามพ่อใหญ่ กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพปาปัง
สัพพปาปัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพปาปัง
สัพพปาปัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
วินัสสันตุ
วินัสสันตุ
บาปเพราะโลโภ
บาปเพราะโลโภ
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโมโห
บาปเพราะโทโส
บาปเพราะโทโส
บาปโบราณกรรม
บาปโบราณกรรม
บาปเพราะเวรกรรม
บาปเพราะเวรกรรม
บาปปีนี้
บาปปีนี้
บาปเดือนนี้
บาปเดือนนี้
บาปวันนี้
บาปวันนี้
บาปที่ลูกหลาน
บาปที่ลูกหลาน
ได้พลั้งพลาด ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
แก่คุณพ่อสวงต้นเถา
แก่คุณพ่อสวงต้นเถา
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ทั้งต่อหน้าและหลับหลังก็ดี
ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
ขอให้เป็นอโหสิกรรม
นำเสียซึ่งโทษ
นำเสียซึ่งโทษ
อย่าได้โกรธ
อย่าได้โกรธ
อย่าได้ลงโทษ
อย่าได้ลงโทษ
แก่ลูกหลาน
แก่ลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
อย่าได้มีบาปกรรม
อย่าได้มีบาปกรรม
และจองเวร
และจองเวร
ต่อกันและกันเลย
ต่อกันและกันเลย
ขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของคุณพ่อสวงต้นเถา
ของคุณพ่อสวงต้นเถา
ได้ไปเกิด ได้ไปเกิดดีถึงสุข
ได้ไปเกิดดีถึงสุข
ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ขอให้ได้ไปถึง
ขอให้ได้ไปถึง
คุณพระศรีอริยเมตไตร
คุณพระศรีอริยเมตไตร
ในเบื้องหน้า
ในเบื้องหน้า
ก็ข้าเถิน
ก็ข้าเถิด
สาธุ อาเสียบทูปบอกเล่า